กันใครปรบมือได้ปรบมือนะครับน่าพี่แอนอยู่ไหน เราจะร้อง Happy Birthday ให้คุณยูโรธิดาเศรษฐีนะครับ3 รอบนะครับ
ก็ติด109 บาทหนูไม่เห็นหนูก็นี่ตัดไป100แล้วอันนี้9 บาท
109 บาทนะครับคุณอะไรนะเมื่อกี้ พี่สุทินนะครับสุใสเนาะ ติดไปอีกนะครับตรงนี้เลยปั๊บนะครับ
มาพี่ลาวันมาทั้งนี้ ออกกล้องมา Happy Birthday
หนูชอบอยู่หลังกล้อง
ไม่ต้องหรอกอยู่หน้ากล้องมาคนหน้ากล้องเนี่ยเดี๋ยว
ลุงครับคุณแม่ลุงทิพย์นะฮะ500
ไหนเอ่ยชื่อ คุณแม่รุ่งทิพย์นะครับขัดขาวนะครับผ่านช่องภูผาชัยชาแนลมานะครับภูผาชัยชัยพาโชคมานะครับต่อยอดต้นกัน500 ล้านบาทสาธุสาธุสาธุนะครับขออนุโมทนาบุญกับคุณแม่สายทิพย์ด้วยนะครับนะ ก็มาเรามาร้องเพลงพร้อมๆกันเนาะนะ FC ทุกท่านร้องเพลงนะครับกด1กด2กด1นะครับ กด1ให้กับคุณยูโรทุกท่านนะครับในช่องนะครับนะกด1นะครับพวกเราก็จะร้องเพลงนะครับให้กับคุณยูโรด้วยกันนะครับนะ ไหนขาดใครแอนไปไหนมา
กดหนึ่งหรือส่งหัวใจหรือส่งเค้กมาให้คุณยูโรนะ แต่ว่าใครมีสติ๊กเกอร์
อ๋อ1 2 3 Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you. ก็สำหรับวันครบรอบวันคล้ายวันเกิดนะครับของคุณยูโรธิดาเศรษฐีนะครับก็ขอให้คุณยูโรนะครับธิดาเศรษฐีและก็ครอบครัวนะทุกๆท่านนะครับ ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับมีพลานามัยที่สมบูรณ์นะครับหน้าที่การงานการเงินนะครับคล่องแคล่ว ลื่นไหลนะครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะครับขอให้ธุรกิจหน้าที่การงานนะครับที่ทำอยู่นะครับมีลูกค้าเข้า ร้านนะครับวันหนึ่งก็ เป็นร้อยเป็นพันคนเลยนะครับนะสำหรับคุณยูโรนะครับที่อยู่ต่างแดนนะครับก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับคุณยูโรนะครับก็ลุงช่างเป็นตัวแทนเนาะทุกคนใครอยากอวยพรให้คุณยูโรบ้างเอาไมค์ไป หรือไม่เอาไมค์ก็พูดได้นะใครอยากอวยพรคุณยูโรนะครับก็ขอให้คุณยูโรมีความสุขตลอดปีและตลอดไปนะครับ อ่ะยาชิ พูดหน่อยแล้วอวยพรให้คุณยูโรหน่อย
ค่ะก็อวยพรแล้วโทรคุยกันแล้ว
ตัวพอตอนหน้าสื่อนี่ครับตอนหน้าสื่อครับ
ค่ะก็ขอก็คุณยูโรนะคะสุขภาพแข็งแรง
วันคล้ายวันเกิดนะคะพี่
ครับ
อยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยร่ำรวยจ้า
ครับป้าไทยบ้าน
เรียกวสกรเป็นคนนครมหาชัยตลอดหน้าไง FC บอกว่าเรียกวสกรเป็น
แล้วก็รวยรวยรวยค่ะ
เสือพับไป
ขอให้กิจการมีรายได้เข้าวันละ 10,000 ยูโร
สาธุ พี่ลาวันชาแนล
ขอให้พี่ยูโรมีสุขภาพ
อย่าร้องไห้ดิอวยพรอย่าร้องไห้
ขอให้พี่ยูโรมีสุขภาพที่แข็งแรงเป็นที่รักใคร่ของคนทั่วไปคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา ขอให้รวยๆสวยๆยิ่งๆขึ้นไปด้วยเถิด
สาธุภูผาชัยชาแนล
ขอให้พี่ยูโรจงมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะครับร่ำรวยเงินทองคิดสิ่งใดขอให้สมความตั้งใจปรารถนาครับ
ครับสาธุมนเชิญชม มนชัย
สาธุขอให้พี่ยูโรสุขภาพแข็งแรงทุก โศกโรคภัยไข้เจ็บอย่าได้เบียดเบียนอย่าเจ็บอย่าจนก็ มีแล้วก็ขอให้มีอีกรวยแล้วขอให้รวยอีกรวยทั้งบุญรวยทั้งบารมีรวย
ถูกป้าดาแฟมิลี่
ขอให้พี่ยูโรอยู่ดีมีสุขมีอายุยืนยาว100 ปีจ้า
แอนแฟมิลี่
ขอให้พี่ยูโรสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีตลอดไปจ้า
ปุ๊แม่น้องเหมียว
ขอให้พี่ยูโรมีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆค่ะ
พ่อหมวดฟื้นเด้อ
การเงินการงานธุรกิจใดๆก็ขอให้เจริญรุ่งลูกยูโร
แอดมินน้อย
เอาไหม
เอฟน้อยเร็ว ให้อวยพรให้ใครลูก เร็ว
เร็วไปพูดทำไมนะก็ลุง
ป้าคำใสแบบสั้น
สาธุสาธุ
ๆทำไมถึงเอาไปคนสุดท้าย เพราะมันยาว
สาธุสาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายขอ
เอายาวๆเลย
ขอให้คุณยูโรธิดาเศรษฐีหน้าที่การงานการเงินก็ขอให้ลื่นให้ไหลอย่าได้ขัดได้ข้องคิดอะไรขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการตลอดปีตลอดไปด้วยเถิด
สาธุอภิอนุวัฒน์
ครับสวยๆขึ้นทุกวันทุกวันร่ำรวยนะครับเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับเจริญรุ่งเรืองนะครับในอาชีพต่อไปสาธุครับ
ก็ครบทุกคนแล้วเนาะลุงช่างก็คงเป็นตัวแทนป้าสมผักด้วยนะครับ คุณจรูนศรีนะครับศักดิ์สูงนะครับ หรือคุณตั้มนะครับต่อยอดมาอีก100 ล้านบาทนะครับสาธุสาธุสาธุนะครับ นางสาว มิยาวดีนะครับบัวลอยนะครับต่อยอดผ่านช่องภูผาชัยชัยพาโชคมา300 ล้านบาทสาธุสาธุสาธุนะครับอนุโมทามินะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขสมหวังนะครับ ตลอดปีแล้วก็ตลอดไปนะครับ คุณนงเยานะครับคุณนงเยาคุณพะเยานะครับ ขออภัยนะครับคุณพะเยานะครับหรือคุณหวานนะครับวันนี้ก็ติดต้นกันอีกเมื่อวานติดนะครับวันนี้ก็ติดอีก100 ล้านบาทสาธุสาธุสาธุนะครับนะขอบพระคุณทุกท่านนะครับนะ
ก็อันนี้ก็คือพี่เพชรสมรไสยพร
คุณ
2,000 บาทนะคะ
พี่นะ
คุณพี่เพชร
คุณพี่หรือคุณแม่ดี คุณแม่เพชรสมรนะครับว่าเรียกลุงช่างว่าลูกชายเนาะ
ใช่
คุณแม่เพชรสมรชัยพรนะครับต่อยอดผ่านช่องแม่คำใส ลานปู่ปริจิตมานะครับ ต่อยอดต้นกัน 2,000 ล้านบาทสาธุสาธุสาธุนะครับอนุโมทามินะครับขออนุโมทนาบุญกับ
อะไรอะไรลูก
คุณแม่นะครับเพชรสมรชัยพรนะครับก็ขอให้คุณแม่เพชรสมรชัยพรนะครับมีสุขภาพร่างกายนะครับที่แข็งแรงนะครับแล้วก็มี ความสุขสมหวังนะครับทุกสิ่งนะครับที่หวังก็ขอให้แม่นะครับได้รับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปนะครับ
มาทางนี้
ค่ะก็ เป็นการ เขาเรียกว่าให้คำอวยพรให้กับ
คุณนิพาพรหมวดฉิมแก้วสวัสดีครับ
พี่นะคะยูโรนะคะซึ่งเป็นคล้ายวันเกิดนั่นเองนะคะ
คุณสิตาพรพิมพรสวัสดีครับรับพลสังสวัสดีคุณนุนาสวัสดีครับนะสุคุณสุวัจนาสวัสดีครับ
ก็ ขอให้พี่ยูโรนะคะมีแต่ความสุขนะคะสำหรับ
คุณพิมพ์นะครับ 24 นะครับขอให้คุณยู
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ